สวัสดีค่ะ มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Star UK Podcast นะคะเออ มีผู้ชายคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ใน Star UK Star ที วี นะคะเออเรามาทำ Podcast แล้วเราก็เอามาทำวิดีโอคอนเทนต์ในนี้ละกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คุณผู้ฟังทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาฟัง Star UK Podcast นะคะ คอมเมนต์ที่เขา ถามเข้ามาว่าทำไมผู้หญิงถึงเจ้าชู้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้นะคะ ว่าทำไมผู้หญิงถึงเจ้าชู้เออนั่นนะสิทำไมผู้หญิงถึงเจ้าชู้ จริงๆความเจ้าชู้มันก็มีหลายระดับเนาะแบบเบาๆหรือแบบหนักๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่าผู้หญิงที่มีกงมีกิ๊กอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ คือจริงๆมันก็เหมือนกันแหละ ว่าทำไมผู้ชายถึงเจ้าชู้ ถ้าถามว่าทำไมถึงผู้หญิงเจ้าชู้ ผู้หญิงถึงเจ้าชู้เนี่ย นิสัยก็เหมือนกันกับผู้ชายเจ้าชู้ไง ถ้าเกิดสมมติว่า เอาง่ายๆในความรู้สึกเนาะ คนเราอ่ะพอแต่งงานกันแรกๆใหม่ๆเลยเนาะ รู้ว่ามีแฟนคบกันใหม่ๆอย่างเงี้ย ถ้าคุณทำให้เขามีความสุขพอ แล้วก็ถ้าคุณทำให้เขาแฮปปี้ ไม่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าเห็นใครสำคัญกว่านะคะ อันเนี้ยเขาก็จะอยู่แล้วก็หยุดอยู่ที่คุณคนเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติว่า อ่า คือมันมีการเปรียบเทียบว่า เออ คนที่ฉันคบอยู่ตอนนี้กับคนที่ฉันจะเจออีกต่อไปภายภาคหน้าคนไหนจะดีกว่ากัน ถ้าเกิดมีข้อเปรียบเทียบปุ๊บ คือแบบ คนที่เขาจะไปหาดีกว่า มันก็จะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วอะ อยากไปแล้วอะ อยาก อยากไปคบชู้ อยากไปมีชู้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยมันก็คือเหมือนกันกับผู้ชายเจ้าชู้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า เอาง่ายๆเลยคนที่มีเมียหลวง เออ คนที่ เอ่อ คนที่แต่งงานแล้วเป็นเมียหลวงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำหน้าที่ได้เหมือนที่ผู้ชายหลายๆคนนะคะ เขาจะแบบชอบไปหาเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณทำหน้าที่แบบ เทียบเท่าเมียน้อยไม่ได้อะ ผู้ชายเขาก็จะเดินออกห่างแล้ว แล้วเราก็เชื่อนะว่าผู้หญิงก็จะลักษณะประมาณนี้แหละ ถ้าของที่บ้านมัน มันน่าเบื่อ มันกินไม่อร่อย แล้วก็หลายๆเหตุผลนะเนาะ คือ คือผู้หญิงกับผู้ชายมันก็เท่ากัน ถ้าเกิดผู้หญิงแบบผู้ชายทำได้ทำไมผู้หญิงจะทำไม่ได้อะไรประมาณนี้ไง แล้วก็ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าคนส่วนมากนะ ผู้ชายที่ ที่มี มีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรอย่างเงี้ย คือ คือพอ เราสังเกตได้ว่าคนที่เป็นเมียหลวงจะแบบว่า เหมือนจู้จี้จุกจิกโน่นนี่นั่นเงี้ย มันก็จะ มันเข้ามาในบ้านแล้วมันรู้สึกไม่แฮปปี้ไม่มีความสุข แต่พอไปบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านเล็กบ้านน้อย คือเขาก็จะแบบได้รับคำหวานหวานจ๊ะจ๋าโน่นนี่นั่นยกน้ำยกท่ามาให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือคือ feel มันต่างกัน feel อันนี้พูดถึงผู้ชายก่อนเนาะ feel มันคืออยู่ตรงไหนก็ได้ที่เราอยู่แล้วสบายใจ ผู้หญิงก็เหมือนกันแหละ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นสามีทำให้เขาได้ทุกอย่าง เขาก็จะไม่มีทางที่จะเดินจากไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเอามาไม่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายสมัยนี้เนาะ หลายคนก็จะแบบมีกิ๊ก มีความไม่พอดีในสิ่งที่มีความไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะไรประมาณนี้ เราก็เลยอยากจะบอกว่า เออ ความเป็นคนเจ้าชู้อะ ถ้าเป็นผู้ชาย อะไรจะหยุดเขาได้ ถ้าคนมันไม่รู้จักพอมันก็ไม่รู้จักพอ แล้วผู้หญิงก็เช่นเดียวกันแหละ ถ้ามันไม่รู้จักพอมันก็คือจะไปต่อ ต่อให้คุณแบบทำดีแค่ไหนบางทีเขาก็แบบจะไปต่อ มันรู้สึกว่า ของอะไรที่มันใหม่ๆ ของอะไรที่มันแบบยังไม่เคยลิ้มลองอะไรแบบเนี้ย มันก็แบบอยากขึ้นมา อยากที่จะลองของใหม่ แต่ แต่เชื่อเถอะว่า ถ้าเกิดสมมติว่า คุณทำให้เขา รู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญ แล้วก็รักเขามากๆ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ขาดคุณไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนก็จะไม่ดีเท่าคุณ อย่างเงี้ยนะคะ ก็เชื่อว่าคงจะหยุดความเจ้าชู้ของเขาได้อยู่นะ เหมือน เหมือนเช่นเดียวกันเลยกับผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า อยู่ที่บ้านแล้วเขารู้สึกพอใจ ไม่โดนแบบตะคอกใส่ ไม่โดนแบบ รู้นะคนเป็นเมียหลวงมีลูกอะไรอย่างเงี้ย ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยู่บ้านเหนื่อยนะ ทำไมแบบคือ คือเหนื่อยอะ เรา เราเมื่อก่อนเราอยู่กันสองคนเราแบบจู๋จีนู่นนี่นั่น แต่พอแบบพอมีลูกเข้ามาใช่ไหมคะ หลายๆคู่ก็จะเป็นแบบนี้ ชีวิตมันเหนื่อย มันต้องแบบทุ่มเท มันต้องแบบเลี้ยงลูก ต้องทำงานอย่างเงี้ย มันรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาเอาใจใส่สามีนะคะ สามีก็จะแบบแอบไปมีกิ๊ก แอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย อันนี้คือเป็นเรื่องปกติมากๆ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องปกติ แต่ความเป็นมนุษย์ที่แบบ ต้องการหาในสิ่งที่ขาดนะคะ มันก็เลยดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ ก็เลย นี่แหละ ถ้าคุณมีเมียที่เขามีชู้ คุณก็ลองย้อนกลับมาดูตัวคุณว่า ชู้คนนั้นเขาดีเท่าคุณหรือเปล่า หรือว่าเขาดีกว่าคุณ หรือว่าสิ่งไหนที่คุณให้เขาไม่ได้ประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ว่าเออเหตุผลที่ต้องไป ที่ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วสามีไปมีเมียน้อย เขาไปมีเมียน้อยเพราะ สิ่งที่เขาอยากได้คุณให้เขาไม่ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Star ยู เค Podcast นะคะ ที่จะเอามาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน episode หน้า หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ เล็กๆ นิดๆ หน่อยๆ แล้วก็เจอกันค่ะใน อี พี หน้า อี พี ถัดไป Thank you very much for listening to Star UK Podcast. Bye bye for now.
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้ Star ที่ Star UK Podcast นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูวิดีโอถัดไปและวิดีโอที่น่าสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ